สวัสดีนักเรียนป ห้า นะครับป ห้า Math Center Gifted ป ห้า Gifted นะครับ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรเสริมที่เรียนคู่กับ Super Math ถูกต้องครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ถาโถมเข้ามา หลักสูตรนี้นะครับ เอาไว้เรียนคู่เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับการฝึกทำข้อสอบนะครับ แต่เป็นการฝึกทำข้อสอบอย่างมีระบบนะลูกนะ เพื่อให้ลูกมีความอะไร เอ๊ะความอะไรตอบสิ ไม่ได้ยินเลย อ่า ถูกต้องครับ พูดกับใครวะ <laughs> พูดคนเดียวฮะ เอ่อ ให้ลูกมีความมั่นใจ อย่างน้อยเคยเห็นบ้างนะครับ ว่า อ๋อ ข้อสอบหน้าตาแบบนี้หรอ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าในตัวหนังสือไม่ใช่มีแต่ข้อสอบอย่างเดียว บางทีมีให้ฝึกคิดเลขบ้างอะไรบ้าง สลับกันไปด้วยจะได้ไม่เครียดนะครับ อ่า เวลาถามว่าทำไมเราต้อง ต้องเห็นข้อสอบก่อนบ้าง คือการเห็นข้อสอบก่อนอย่างน้อยเราจะได้เห็นสภาพว่าเวลาเราเรียนจริงกับเวลาเขาออกข้อสอบเนี่ยมันต่างกันยังไงถูกไหมทำไมตอนเรียนจริงไม่เห็นยากเลยออกข้อสอบนะยากจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นก่อนเนี่ยอย่างน้อยเราจะได้ไม่มีความกลัวเหมือนกับลูกเห็นเคยเห็นผีแล้วไงอาจารย์ผีไม่เคยเห็นแล้ว พอไปกลางคืนมืดๆเจอผีจะได้อ้าจะรู้จักกันแล้วไม่กลัวอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค แต่ที่อยู่หน้าจอนี่ไม่ใช่ผีนะฮะคนนะแค่หน้าคล้ายนะครับโอเคละนั่นมาดูกันเลย เปิดมานาทีหนึ่ง พวกเรา ดูนี่ คุณครูเป็นบ้าไปแล้วดูนี่ครับ เอาละ หน้าที่ หนึ่งนะครับ เอาละเริ่มต้นครูแบ็คให้เวลาสัก สัก สอง สองอะไรดี สองอะไรดี สองปีแล้วกันอ่ะจดตรงนี้ให้เสร็จขอเวลาสองปีเดี๋ยวอีกสองปีมาสอนใหม่ไม่ใช่ฮะให้สองนาทีอ้าวสองเยอะไป ยี่สิบวินาทีรีบจดเฉพาะที่ครูแบ็คเขียนตรงนี้ให้เสร็จก่อน อ่าจดตรงนี้ที่เขียนให้เสร็จก่อนเร็วสองนาทีขีดเส้นอะไรให้เหมือนด้วยนะ ขีดอย่างงี้นิดแบ่งชึกๆโอเคไหมครับเขียนให้เรียบร้อยสองนาทียี่สิบวิพูดผิด โอเคคิดว่าคงเสร็จทุกคนทำงานให้เรียบร้อยเพราะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ ไปตรวจนะครับทำงานที่เรียบร้อยใครเขียนไม่เรียบร้อยพี่แบ๊กจะตัดหูมาแขวนไว้ที่แมท ชอบกินหูเด็กนะครับอ่าตรงนี้มาจากไหนครูแป๊กเจ็ดสิบสามบวกสามสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยสี่เขารู้กันทั้งโลกแล้วครับ ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ดสิบสองได้เก้าสิบเก้านี่เขารู้กันทั้งโลกครับ สี่สิบสี่คูณสามได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับรู้ครึ่งโลกเดี๋ยวค่อยว่ากันขีดเส้นไว้ก่อนโอเคเอาละ ข้อที่หนึ่งเนี่ย หกสิบสี่หารสี่คูณหกสิบสาม หน้าที่ของเราคือไปหารมา ไปหารทดให้เรียบร้อยหารเลขเป็นไหม ไปหารมาทดให้เรียบร้อยได้เท่าไหร่ปุ๊บคูณหกสิบสามคิดให้จบภายในบล็อกนี้โอเคไหมครับ ได้เท่าไหร่มาตอบตรงนี้นะ ข้อที่ห้าก็มาทำตรงนี้นะครับ ข้อที่ห้าคือ เจ็ดสิบหก หารสี่คูณสิบสอง เอา เจ็ดสิบหก หารสี่ได้เท่าไหร่ ไปคูณสิบสอง คิดได้เสร็จภายในบล็อกนี้นะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่ง โอเคละ ต่อมาครับ มาดูส่วนที่สอง ส่วนที่สอง อ่า แบ่งเป็นสองบล็อกเหมือนกัน นับบรรทัดให้ดีนะว่าครูแบ็คเว้นยังไง พวกเราจะต้องเว้นให้ถูกบรรทัดด้วยนะครับ อ้าว ให้เวลา ยี่สิบ วิจด จดเลย ไม่ต้องพอสวิดีโอแล้ว รอได้ เพราะมันจดไม่นาน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บางคนบอกรำคาญที่เป๋ง เอานับในใจก็ได้ หนึ่ง สอง เอา ยี่สิบ วินะครับ จดให้เสร็จนะอ่ะ โอเคนะครับ จดเสร็จแล้วมาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองเนี่ย ร้อยสี่คูณอะไรได้หกหมื่นสอง ร้อยสี่มาจากไหนพี่แบ๊ก มาจากที่เรามาบวกกันก่อนตอนแรกใช่ไหมครับ ร้อยสี่คูณอะไรได้หกหมื่นสอง ก็ต้องตั้งหารสิครับพี่ เอาหกหมื่นสองมาหารร้อยสี่นะครับ อ่ะ หารพร้อมกันเลยนะ ร้อยสี่อะไรได้หกมีไหม ไม่มีเติมศูนย์นะครับ ร้อยสี่อะไรได้หกสิบสองมีไหม ร้อยสี่อะไรได้หกสิบสองมีไหม ไม่มี ไม่มีเติมศูนย์ เขียนให้ตรงด้วยนะ ดูครูแป๊กเขียนลายมือสวยนะครับ พวกเราพยายามเขียนให้ลายมือตรงข้ามกับหน้าตานะ บางคนบอก อ้าว หน้าตาไม่ดีเขียนให้สวย แล้วถ้าหน้าตาดีอ่ะ เขียนให้สวยขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ใช่หน้าตาดีเขียนให้แย่ลงนะ ร้อยสี่อะไรได้หกร้อยยี่สิบห้าครับ ร้อยสี่อะไรหกร้อยยี่สิบห้า หนึ่งครั้งได้ร้อยสี่ สองครั้งได้สองร้อย สามครั้งได้สามร้อย โดยประมาณนะ สี่ครั้ง ห้าครั้ง หกครั้งครับ แน่นอน หกครั้งเขียนเลขหกลงไปให้ตรงเลขห้า ถูกไหมครับ หกครั้ง หนึ่งร้อยสี่ คูณหก ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ เอาตอบมาได้เท่าไหร่ หกร้อยยี่สิบสี่ โอเคครับ นี่ แล้วก็ลบกันนะครับ ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะลูก ขีดเส้นให้เรียบร้อย ปึ๊บ ลบกันเหลือหนึ่ง โอเคไหมครับ อ่า ลบกันเหลือหนึ่ง ทำยังไงต่อครับ ร้อยสี่อะไรได้หนึ่ง อดโดไม่มี นะครับ ดึงอะไรลงมา ดึงศูนย์ลงมา อ่า ร้อยสี่อะไรได้สิบมีไหม ร้อยสี่อะไรได้สิบมีไหม ไม่มี ไม่มีจะดึงสี่ลงมาทำยังไงก้อน จะดึงสี่ลงมาทำยังไงก้อน จะดึงสี่ลงมาขออนุญาตโดยการเติมศูนย์ก้อน แล้วค่อยดึงสี่ลงมา ไม่ใช่เอะอะก็ดึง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 สักเดียวเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า จะดึงได้ ได้ตลอดนะครับ เรามีโอกาสดึงได้หนึ่งครั้ง ถ้าดึงไม่ได้เราก็ต้องขออนุญาตในการเติมศูนย์ก่อนแล้วดึงตัวถัดไป หนึ่งร้อยสี่อะไรได้หนึ่งร้อยสี่โอ้โหตรงนี้ยากจังเลยครับ ยากจังเลยหนึ่งร้อยสี่อะไรได้หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่คูณหนึ่งครับคุณพี่ ก็ได้หนึ่งร้อยสี่โอเคไหมครับ เสร็จแล้วคุณพี่ก็ลบกันได้จูนจูนจูนหมดเลย อย่างนี้เรียกว่าหารลงอะไร หารลง ลงตัว ขีดเส้นด้วย แสดงว่า เลขที่หายไปในข้อที่สองคือ หกศูนย์หนึ่ง นะครับ ลูกก็เอาไปเติมให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เพราะนั้นข้อนี้ตอบหกศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่หกกับข้อที่สี่ไปทำเอง ทดออกมาด้วย นะครับบางคนถามเอ๊ะทำเองแล้วครูแบ็กจะตรวจตอนไหนครูแบ็กมีวิธีไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวลูกจะรับการติดต่อจากนายกรัฐมนตรีให้มาส่งที่ครูแบ็กนะครับ เขาจะมีวิธีลูก เดี๋ยวพี่เขาจะติดต่อไปเองแหละ ไม่ต้องกลัวลูกทำไปเถอะ ลูกโดนตรวจแน่นะครับ ต่อมา หน้านี้เคลียร์นะ เพราะนั้นที่เหลือเว้นไว้นี่แปลว่าให้ทำเองนะ ให้อากงอาม่าทำไม่ได้นะฮะ ต่อมาครับดูหน้าถัดไป วิตายไว้กรีฟนี่ใครเอ่ย แพร แพรนี่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ตอนอยู่ป ห้า ชื่อแพร พออยู่มหาลัยชื่อภพ ไปเปลี่ยนชื่อแปลงเพศเรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่ เอาดูนี่ครับ ดูข้อที่เจ็ดอ่า ตรงนี้เดี๋ยวลูกฟังไปจดไปเลยก็ได้นะ ข้อที่เจ็ดว่ายังไงเอ่ยนะครับ ข้อที่เจ็ดบอกว่า แพรเนี่ยสูง หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า ซมเซนติเมตร ฝ้ายสูงกว่าแพร ฝ้ายสูงกว่าแพร ห้าจุดห้า ใครที่อ่านไม่ดีไปอ่านว่าฝ้ายสูง ห้าจุดห้า ฝ้ายสูง ห้าจุดห้า เท่าไอ้ตัวนี้ฮะ <laughs> มันจะใช่ไหมฮะคุณพี่นะครับ เพราะฉะนั้นฝ้ายสูงกว่าแพร ห้าจุดห้า แปลว่าฝ้ายมากกว่าแพร ห้าจุดห้า ต้องเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ มาทำอะไรกับ ห้าจุดห้า ครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบที่ถาโถม ถูกต้องเอามาบวกครับ ลูกก็ไปบวกเองครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ พอบวกเสร็จแล้วก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วอ่านต่อฝนเตี้ยกว่า เตี้ยกว่าใครครับ ฝนเตี้ยกว่าฝ้ายเท่าไหร่ ของลูกคงเห็นโจทย์นะครูแบ็คเลื่อนแค่นี้พอ ฝนเตี้ยกว่าฝ้าย สองจุดหก ถ้าฝนเตี้ยกว่าฝ้ายต้องเอาฝ้ายมาหักออก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลูกเอาคำตอบตรงนี้มาเขียนตรงนี้ก่อนว่าได้เท่าไหร่ แล้วไปลบกับที่เตี้ยกว่าก็คือลบไป สองจุดหก วางอะไรให้ตรงกันจำได้ไหม วางจุดให้ตรงกัน เสร็จแล้วก็ได้คำตอบตรงนี้ โอเคไหมครับ โอเคนะ ข้อนี้จดให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ต่อไปข้อที่แปด ข้อที่แปด ข้อที่แปดครับ อ่า ข้อนี้โอ้ง่ายนะ ง่าย ข้อสอบมันก็มีทั้งง่ายทั้งยากนะครับ ปนๆกันไปนะ เราฝึกทำใหม่ๆ ผ้าเช็ดเท้า เอ้ย เช็ดหน้าครับ ผ้าเช็ดหน้าสามผืน สามสิบหกบาท สามผืน สามสิบหกบาท ผืนเดียวหาเป็นไหมเนี่ย ทำยังไงเอ่ย สามสิบหกบาท สามผืน ผืนเดียวลองไปถามแม่ดูสิแม่เนี่ยไปซื้อผ้าเช็ดหน้ามาสามผืน สิบหกผืนเดียวเท่าไหร่อ่ะแม่ แม่ถีบสองเท้าเลยครับ แค่นี้ตอบไม่ได้ ถ้าลูกรู้ว่าผืนหนึ่งเท่าไหร่นะครับ แปดผืนเท่าไหร่ก็ไม่ยากละ หาผืนหนึ่งให้ได้ก่อน แล้วก็ไปตอบแปดผืนอีกที โอเคไหมครับ สรุปแว่ สรุปแว่ ข้อเจ็ดข้อแปดลูกจดโครงเอาไว้นะครับ จดโครงเอาไว้แล้วก็ไปทำให้เรียบร้อยนะครับ เอาละ เอาละ นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูดูแป๊บนึงกี่นาทีแล้วดูแป๊บนึง ห้าสิบนาทีแล้วนะครับ คลิปแรกเดี๋ยวครูแบ็คตั้งใจเอาแค่สิบนาทีก่อนนะครับ ให้ลูกปรับตัวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจขยายเวลาเพิ่มจากสิบนาทีเป็นสิบนาทีสามสิบวิอันแน่บางคนบอกเพิ่มทำไมเพิ่มสามสิบวิอ่ะคลิปแรกเบาๆก่อน ไปทำมาแปดข้อที่สั่งก่อน โอเคไหมครับ สวัสดีกราบแทบเท้า